สวัสดีครับมื้อนี้นะครับกะเป็นการเอามื้อสามัคคีของนพตตำบลคลองขามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นแปลง HLM ครับผมแบบ New Normal นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งบรรยากาศเลยครับว่าจะเป็นยังไงไปเลยครับ
ดินเอ๋ยพื้นดินไม่สิ้นความหวัง บ้านนายังมีพลัง มนต์ครังความหวังมาดมัน อยู่กินอย่างไร คิดกันแบบไหนหัวใจสำคัญ โคกหนองนาเฮานั้น เติมฝันเติมแรงกายใจ ที่เนินปลูกไม้ยืนต้นต่างผ่าน ขุดบ่อเก็บกักสายทาน พันผ่านพอมีพอใช้ รู้ทิศทางลมชมแสนวิตปลามาครองไส้ไก่ ขันนาทองคำมีไว้ผักผลไม้ล้วนมีราคา โอ้ละนาศาสตร์พระราชาข้าควรจดจำ ชาวกสิณถิ่นเมืองน้ำดำ น้อมนำใส่เกล้าบูชา ทฤษฎีใหม่เงินทองนอกกายมีเพียงข้าวปลา ถือการแต่โบราณมา เมตตาดีล้ำเลิศคุณ พอกิน อยู่ชายร่มเย็นสดใส บุญทานแบ่ง